เซ็งว่า หัวลาก่อนเฉยเลย ลงเลยลงเลยนักเลงพอ ลงสภานี่แหละ โอ้สุดโลกของประชาชนเลย สภา ตึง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  ประธานก่อน เดี๋ยวผมไปประธานประธานสภาปาก่อนนะครับ นี่ไงที่หน้าของประธานสภา ผมจะนั่งตัวนี้ผมดูว่าเขาจะยิงผมป่ะ เรียนสมาชิกที่เคารพ ผมประธานสภาหนึ่ง ผมไม่มีปืนด้วย หรือว่าเขาจะยิงประธานสภาไหม ถ้าเขาไม่ยิงผมผมจะเป็นมิตรกับเขา
A few moments later.
จะประชุมยังไงอ่ะ จะประชุมยังไงสภาตรงเนี้ย มันเล็กเกินละ โอ้ยอย่ายิงประธานอย่ายิงโอ้ยยิงประธานสภาซะละ โอ้ไอเบ้ดิมึงยิงประธานสภาหรอ นี่ ลงมาใหม่ลงมาใหม่ เดี๋ยวผมจะเอาใหม่ผมเอาใหม่จนกว่ามันไม่ยิงกูอ่ะกูเอาอยู่ไม่ยิงกูอ่ะยิงผมดิผมเป็นประธานสภา โอ้มี เอฟ เค แน่เลยว่ะ อย่าอย่ายิงผมอย่ายิงผมอย่ายิงผมผมประธานสภา อย่ายิงผมอย่ายิงผม อย่ายิงผม อย่ายิงผมอย่ายิงผมอย่า เฮ้ย เอาว้าวว้าวเฮ้ยไม่ยิงผมจริงเฮ้ย ว้าใครยิงผมเนี่ยเพื่อนเพื่อนประธานสภาช่วยหน่อยประธานช่วยประธานสภาหน่อยเพื่อน กูจะตายแล้ว สวยมากเพื่อนเก่งมากใครยิงกูวะเอามึงเองเหรอ อย่ายิงกูดิยิงกูดิ แม่ นี่ ได้เพื่อนอะไร ไปเพื่อนไป แม่ อย่าสู้กูโดนเฮ้ยขอบคุณว่าขอบคุณว่า แม่ให้ยาผมใช้ จากมิตรเป็นศัตรูไปเลยเพื่อน ลุมลุมลุม ศัตรูของศัตรูคือมิตร ตัว มิตร ขอบคุณขอบคุณเลย ขอบคุณว่าขอบคุณเลย แม่ เราลอยข้าวไปถ้าว่าเราลอยข้าวไปไหม เราลอยข้าวไปแต่ปืนผมไม่โหดอ่ะ เอา เอา เป่าเต็ม กูหายไปไหนวะ ตามตาม เอาวะ ตามตามติด ชีวิตนาย ขนมต้มเอามันหายไปไหนวะ เอามึงหายไปไหนเนี่ย เพื่อนเพื่อนกูตามไม่ทันเพื่อน เพื่อนนี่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  เพื่อนเอ้ย เพื่อนเอ้ย เพื่อน เอาไปไหนเนี่ย ฮัลโหล กูซื้อไอเนี่ยเฮ้ยโอ้ย มีประเด็นวะมีประเด็นวะ ไปช่วยเพื่อนวะ ผมหายไปแล้วนะ เจอแล้ววะ เพื่อนใช่มาเพื่อนโอ้ยอย่าชน นั่ง นั่งได้ด้วยเหรอโอ้ยนั่งได้เฉย กลายเป็นมิตรกันแล้วว่าเป็นมิตรอย่างถาวรฆ่ามันไปทุกคน คนดูผมให้ผมฆ่ามันไหม ผมให้เพื่อนผมให้ เหลี่ยมไหมเหลี่ยมไหมอืม เหลี่ยม เหลี่ยมดีไหม อ่าอ่าอ่าแม่ ตามเขาไปตามเขาไป ตาม เฮ้ยใครยิงวะใครยิงวะเพื่อน ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง ข้างหลังเว้ย โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเอ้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 ยโอ้โหโคตรโกง โคตร เอามันโดดไปได้ไงอ่ะเอามีสไปเดอร์แมนบ้าเลย เย่เย่ ไปไหนแล้ว ไปเพื่อนไป โอ้ไปทางนี้ดีกว่า เราอร่อยข้าวไหมผมอยากข้าวตลอดเวลาว่ะ แม่ ข้าวมันดีไหมเนี่ย เพื่อนมาเพื่อน เฮ้ย เพื่อน เพื่อนอยู่ไหนเนี่ย โอ้เราต้องจากกันแค่นี้แล้วว่า นาย ไม่มากับเราอ๋อชิบหายแล้วกู เอาชิบหาย นายนายคนดี นาย โอ้ ตั้งวอตั้งวอตั้งวอ ใครวะ ไหนวะไอ้ตัวไหนมันยิงวะ เจอแล้วกูเจอแล้ว เออ วอแตกวอแตกสวยเพื่อนสวยเพื่อนมันมาคนเดียวมาคนเดียวเราเยอะกว่าเราเยอะกว่าเราล้ม ล้มมาเลยเพื่อนล้มมาเลยเออเออเก่งมากเพื่อนเก่งมาก สวยมากเพื่อน ดีมาก ไปเลยเพื่อน ไปเลย เออกูมาทำไมทางนี้เนี่ย ไปทางนี้เลย แม่ผิดเองกูผิดเอง ผมปิงอะไรเนี่ยผมปิงอะไรเนี่ย ผมแดกขึ้นแล้ววะปิงขึ้นแล้ววะ โคตรโกง ช่วยกันในหมดนี่ชิบหายแล้วกู ไหวปะเนี่ย ไหวปะเนี่ยเรา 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 ไปก่อนนู้นไปก่อนนู้นไปก่อนวะ โคตร ผมว่าปืนนี้มันโหดกว่าว่ะ ผมตายยัง เออใจเย็นๆนี่ใครเนี่ยใครเนี่ย โอ้เพื่อนเราเองเพื่อนเราเอง เพื่อนที่กูเองเพื่อน มาดิ สวยเพื่อนโอ้ยใครยิงอะใครช่วยกูวะ ใครอะ อ๋อมันไม่ได้ช่วยกูนี่มันศัตรู กูนึกว่าเพื่อน บ้าเอ้ย ตัวของศัตรูไม่ใช่มิตรเหรอเนี่ย ใคร เจอข้างบน ใครกันนะกันนะ ต้องวิ่งมามันต้องวิ่งมา สวย ใครยิงกูวะ เดี๋ยวกูรู้มึงเป็นใครอ่ะเอาชิปมาละ ไม่เงยตายบอบเอ้ย เอ้ยเอ้ย ตาย เหลือหนึ่งหนึ่งแล้วว่า พันธมิตรผมมันเนี่ยนี่พันธมิตรผมเนี่ยโอ้ไม่ใช่พันธมิตรกูตายตั้งนานละ บ้าเอ้ย พันธมิตร พันธมิตรกูแตกแล้วนะ แม่อยู่ได้เพื่อนเมื่อกี้ สวย โคตรโกงอะ โกงไว้ป่ะอ่าสามลุมสองอะเอ้ยสองลุมหนึ่งอะ มิตรแท้ใน Free Fire หาได้ในสภา